สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีนะคะ กล่าวพบกิฟต์ค่ะนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 นี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ พูดคุยกันทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เราแบ่งเป็น 3 part เช่นเดิมเลยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนะ เราจะไปอ่านนะคะในสถานะของคนที่มีคู่ก่อนเลยนะคะ กิ๊บเปิดไพ่มาแล้วนะคะ เป็นสถานการณ์นะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งด้านบนเป็นฝั่งของคุณ ฝั่งด้านล่างเป็นฝั่งของเขานะคะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ ไพ่ค่อนข้างสัมพันธ์กันนะคะ สัมพันธ์กันในที่นี้ก็คือว่า3ดาบเนี่ยเป็นเรื่องของความเจ็บปวดหัวใจ ความรวดร้าวอะไรบางอย่าง แต่ก็สามารถนะคะเรียกคืน ความมั่นคงในความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกัน 1 เหรียญเจอ 1 เหรียญนะคะ สถานการณ์ทั้งคุณและเขานะคะ ยังรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ยังมีความมั่นคง ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แล้วก็ยังมีความรู้สึกโหยหาถวิลหา ยังเป็นอาการของคนที่คลั่งรักอยู่เหมือนกันนะ คุณเป็นคนที่ฟุ้งซ่านพอสมควรเลยค่ะ ชาวราศีสิงห์นะ คุณเป็นคนที่คิดมากมากๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้สมองเนาะได้ทำงานคิดหนักแบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะ กิ๊บบอกเลยว่าไพ่ The Empress เนี่ย The Empress นะคะ คือผู้ให้ คือคนที่ชอบช่วยเหลือ คนที่ชอบดูแล ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นมากๆนะคะ อย่าว่าแต่คนรักของคุณเลยค่ะ บริวารหรือคนรอบข้างก็ค่อนข้างที่จะชอบนะคะ บริบทกิริยามารยาทในตัวคุณเช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ นอกจากจะใจดีแล้วยังเป็นคนที่ขี้สงสารมากๆนะคะ ในมุมของความรักเนี่ย คนที่ใจอ่อนกับทุกเรื่องนะคะ ก็จะเป็นคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของคู่ของคุณนะคะ กิ๊บมีความรู้สึกว่าเรามีสงครามอารมณ์กันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้ลดละนะคะในเรื่องของอีโก้ เป็นคนที่คุณก็ตามใจเขามาพอสมควรแหละ คุณก็เหนื่อยนะ บางทีไพ่มันขึ้น10ไม้เท้าเลยคือมันเหนื่อย เหนื่อยที่จะต้องแบบบางทีก็ต้องเอออกับสิ่งที่คนรักของคุณเป็นนะคะ บางอย่างบางเหตุการณ์คุณไม่ได้เห็นด้วย แต่คุณจำเป็นนะคะ จะต้อง ตามน้ำไปก่อนนั่นเองเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้มันเลยนะคะ เป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างนะจ๊ะ ที่จะเจ็บปวดหัวใจ ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องเรา 2-3 คนไว้ด้วยนะคะ ไพ่ขึ้น3ดาบนะ 3ดาบในที่นี้อาจจะหมายถึงตัวเลือกทางเลือกในฝั่งของตัวคุณเองก็ได้นะคะ ฝั่งเขาเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้เสวนา บางทีเหมือนกุ้มกลิ่มแต่ว่าอาจจะไม่ได้เอาจริงเอาจัง แต่ตัวคุณน่ะเป็นคนอาจที่จะเป็นคนเจ้าชู้เงียบก็ได้ เป็นคนที่อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แต่ก็ยังไม่ได้แบบไปจริงจังอะไรกับใครนะคะ เพราะว่าต่างคนต่าง ยึดมั่นในความรักที่มีให้กันทั้งคู่ แต่ช่วงนี้หรือว่าอดีตที่ผ่านมาในช่วง 1-2 เดือนที่แล้ว คุณมีปัญหามากพอสมควรเลยแหละค่ะ เราไปดูพลังงานนะคะในฝั่งของตัวคุณเองเลยค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวกิฟขยายไพ่ให้นะ สถานการณ์ในฝั่งของคุณนะคะไพ่ขึ้นควีนถือถ้วยนะคะ บางคู่บางท่านดีลกับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ Death นะคะ ชาวราศีพิจิกชัดเจนมากๆนะคะ Death หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ The Chariot ค่ะ ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎที่พูดมานี่คือคุณอยู่ในชาวธาตุน้ำหมดเลยนะคะ น้ำในที่นี้อาจจะเป็นคนที่คุณเดาไม่ค่อยออกหรือว่าช่วงนี้คู่ของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเปราะบางแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่อนไหวได้ง่ายนะคะ จนคุณจับทางแล้วก็เดาความรู้สึกของเขาออกเช่นเดียวกันเนาะ 1ไม้เท้านะคะ ขออีก1ใบนะคะ 4เหรียญนะคะ อ้าวเด็กถือเหรียญขอโทษทีค่ะ สิ่งที่ไพ่บอกกับเราก็คือว่า Death นะคะ Death หมายถึงปัญหาเก่าๆคาราคาซังนะ ที่อาจจะ พูดไปแล้วเข้าใจกันแล้วนะคะ มีโอกาสวนเวียนกลับมา เคลียร์กันใหม่ ซึ่งกิฟรู้สึกว่าใครบางคนในที่นี้ผิดคำพูดนะคะ ในเวของการรักษาสัญญาอะไรบางอย่างนะคะ ไม่สามารถทำได้ แต่ก็จะมีการเจรจานะคะ หรือว่าการโน้มน้าวอะไรบางอย่างได้ค่อนข้างที่จะดีซึ่งกันและกัน คุณน่ะมีความรู้สึกที่คุณอยากจะไปต่อ คุณมีความรู้สึกที่ว่าคุณมันรักเขาสุดหัวใจอะ คุณชอบคนคนนี้มากๆ หรือรักคนคนนี้มากๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ ค่อนข้างเก็บทุกๆอย่าง การกระทำคำพูดของเขามาคิดอยู่ตลอดเวลา ความสัมพันธ์ที่ดูจากไพ่คืออยู่ในเวคือยังไม่ได้มีปัญหานะ แต่จะมีระยะห่างที่มันมากขึ้นเช่นเดียวกัน คุณจะ reaction อย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน The Moon บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีมีนนะคะ ลัคนามีน ฟันธงไปเลย 100% นะคะ ว่าคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำจริงๆนะคะ 6ถ้วยนะคะ บางคู่บางท่านที่ห่างหายกันไป ขอเวลาพักหัวใจกันสักครู่ กิ๊บบอกเลยว่า ดึงกลับมาแน่นอนนะคะ ดึงมาทั้งๆที่ยังไม่พร้อมด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะ 9ถ้วยกับ 9ถ้วยเจอกันนะ กิ๊บรู้สึกว่าการ take action ของคุณก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ขุ่นในใส่นอก กิฟมีความรู้สึกแบบนี้ คุณจะไม่แสดงอาการหรือความรู้สึกอะไรใดๆผ่านทางสีหน้าและก็ท่าทางนะคะ คุณเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองมากขึ้น พยายามเซฟ พยายาม ทำสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าให้ดีขึ้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์หรือว่ารักษาคนคนนี้ไว้ ปัญหาตอนนี้มันเยอะมากๆ จนคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องเคลียร์ยังไง หรือว่าคุณจะต้องจัดการยังไง แต่กิฟเชื่ออย่างเดียวเลยว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณผูกพันมากๆ จะตัดหลายครั้งแล้ว มันตัดไม่ได้สักที กรรไกรของคุณคือมันไม่คมแล้วนะคะ ทำได้แค่เพียงรอเวลานะคะ ที่มันเหมาะสมหรือว่าที่มันสมควรให้มันแยกย้าย แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีเวลานั้นสักทีนะคะ เอาเป็นว่าถ้ากิฟคิดว่าไม่มีเวลานั้น สิ่งที่คุณต้องทำเด็กถือไม้เท้าคู่กันนะคะ คุณต้องเริ่มต้นหา passion ในตัวซึ่งกันและกันใหม่นะคะ ความรู้สึกบางอย่างมันอาจจะได้ฟื้นคืนแล้วก็กลับมา 6ถ้วยหมายถึงความหลังนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคิดถึงคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ หรือว่าคุณอาจจะคิดถึง สิ่งที่เคยผ่านมาที่ทำร่วมกับเขานะคะ มันเคยดีมากจริงๆเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อในความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ขอดูพลังงานนะคะ ในฝั่งของเขา The Magician นะคะ ยังไงเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาเสียไปไม่ได้นะคะ ไพ่ขึ้น King ถือไม้เท้า บางทีอาจจะไม่ได้มีการ take action หรือว่าพูดคุยอะไรกันมากนะคะ แต่ก็มีความพยายามหรือว่าเซนส์อะ เซนส์หรือว่าสัญญาณของเรามันบอกได้ว่าคำพูดแบบนี้ค่ะ คือคำพูดที่เหมือนแบบ รั้งเราไว้ รักษาเราไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้าใจนะ อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นบอกแล้ว 10 ถ้วยนะคะ 10 ถ้วยก็คือบางคู่บางท่านคืออยากมีความเป็นครอบครัวนะคะ อยากอยู่ร่วมกันหรือบางคู่บางท่านอยู่ด้วยกันแล้วนะจ๊ะ 2 ดาบเจอ 2 ดาบคุณมีปัญหาเรื่องเดียวกันเลย แต่คุณไม่สามารถเปิดใจ กิ๊บไม่เข้าใจทำไมคุณไม่เปิดใจคุยกันนะคะ ไพ่4ถ้วยเกิดอาการสับสนเนาะ 1 เดือนนี้นะคะ ตุลาคมนี้มีอาการลังเลสับสน พฤติกรรมของคุณทั้ง2คนไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยแคร์ ไปมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ คือบางทีปากอย่างใจอย่าง ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะมีปัญหา 10 ดาบไม่พ้นปัญหาเก่านะ เหมือนเดทนะคะ Strange บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีสิงห์นะคะ ควีนถือถ้วยคุณ2คนเหมือนกันมากเลยนะคะ ทั้งอ่อนไหวแล้วก็เปราะบางนะคะ และต่างคนต่างไม่ยอมหันหน้าเข้ามาคุยกัน และต่างคนต่างก็ไม่ได้ยอมรับนะคะ ในการกระทำของตนเองเลยทำให้ปัญหาหรือความรักต่างๆเนี่ย อยู่ในจุดที่ มัน ไม่เข้าใจกันสักทีอะค่ะ กิฟขอใช้คำนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ กิฟขอ5ใบนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณทั้งคู่นะคะ อันนี้ลองไปปรับดูได้นะ ไพ่ขึ้น10ดาบ เจอ10ดาบนะคะ ใบแรก ใบที่2ค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ ตามมาด้วย The World นะ สร้างกำแพงขึ้นมา ปกป้องกลไกความเจ็บปวดของกันและกันนะคะ กิฟมีความรู้สึกว่าปัญหามันเกิดขึ้นจริงๆนะ ในเดือนตุลาคมนี้ ถามว่ามีโอกาสที่จะคลี่คลายไหม ต่อให้มันไม่คลี่คลายนะคะ แต่กิฟรู้สึกว่ามันจะ ไปสู่ทิศทางหรือว่าแนวโน้มที่มันดีขึ้น อย่างที่บอกค่ะ ต่างคนต่างยังอยากรักษานะคะ ความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ โอเค ความสัมพันธ์มีโอกาสเดินหน้ากลับมาเคลียร์กันทั้งคู่ แต่ต้องใช้ระยะเวลากิฟว่าอาจจะกินเวลาไปจนถึงพฤศจิกายนนะคะ ต่างฝ่ายต่างนิ่งงานแล้วก็ไม่มีใครยอมใคร การลดอีโก้แล้วก็ลดทิฐินะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณนะ หรือจะเป็นเขาก็ตามแต่ชาวราศีสิงห์เป็นสิ่งที่คุณควรทำและเป็นสิ่งที่คุณนะคะ ควรจะรักษากันและกันไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ามีสถานะเป็นแค่คนคุยนะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของพวกคุณกันค่ะ ไพ่ด้านบนนะคะเป็นสถานการณ์ในฝั่งของชาวราศีสิงห์นะคะ ด้านล่างก็เป็น ฝั่งของคนคนนั้นนะคะ The Lover นะคะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร นี่ เรามีกระเป๋าผ้านะ กระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะคะ ลาย The Lover นะคะ ใครที่สนใจอยากที่จะอุดหนุนนะคะ กิฟต์นะคะ เป็นกำลังใจอีกช่องทางได้นะ เป็นกระเป๋าผ้าที่ใส่เสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะ ใช้เสริมดวงนะ และมีจำหน่ายนะคะ คลิกไปที่ Line Official ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะจ๊ะ ต่อนะคะ The Lover ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร The Moon ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ กิฟมีความรู้สึกว่าสถานการณ์อดีตที่ผ่านมาในฝั่งของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ค่ะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นความรัก เป็นการตกหลุมรัก คือเหมือน Puppy Love เหมือนรักแรก เหมือนเป็น The Lovers นะคะ แต่คุณก็ พอคุณตกหลุมรักเขาเนี่ย คุณมีความไม่มั่นใจเต็มแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ คือคุณอยากได้เขามาเป็นความรัก อยากได้เขามาครอบครอง กิฟไม่เชื่อว่าคุณจะปล่อยวางเขานะ บางทีท่าทีที่คุณแสดงออกอาจจะเกิดจากอาการน้อยใจหรือว่าอาการประชดประชันอะไรบางอย่าง คุณรู้สึกว่าคุณยกให้เขาเป็น the best นะคะ ภายในจิตใจของเขาพอสมควร แต่สถานการณ์บางอย่างมันเลยบีบทำให้คุณที่จะต้องนิ่งขึ้น เพราะท่าทีของเขาบางอย่างคือเหมือน เขาไม่เปิดใจ เลยทำให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอันเนี้ยยังไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ ถามว่าคุณแคร์เขาไหม คุณแคร์เขามากๆ แต่ท่าทีที่คุณแสดงออกว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจ เป็นคนที่สามารถเลือกได้ สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้นะคะ ภายในลึกๆคุณก็หวังว่าอยากจะให้เขาเลือกคุณเช่นเดียวกัน มาดูพลังงานในฝั่งของเขากันค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ 9 ไม้เท้า อัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย 8 ดาบ จำได้ไหมที่กิฟบอกว่าเขาอะค่ะอาจจะเป็นคนที่ปิดใจและเขาปิดใจจริงๆนะคะ เขาค่อนข้างที่จะระมัดระวังในเรื่องของความรักมากๆ ไม่ใช่ว่าระวังคุณนะคะ ระวังตัวเขาเองว่าเขากลัวว่าเขาจะกลับไปอยู่ในจุดเดิมที่เขาเคยเจอนะคะ 8 ดาบหมายถึงปัญหาเก่าๆ คาราคาซังเรื้อรังที่เป็นในเวของเขามาตั้งนานแล้ว เขายังมีคนในความทรงจำอยู่ไพ่ขึ้น2ไม้เท้านะคะ 2ไม้เท้ากับ8ดาบค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า8ดาบเนี่ยเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าเขาอาจจะปิดใจอยู่เนื่องจากมีคนในความทรงจำหรือว่าเป็นคนในแบบ อุดมคติชีวิตของเขานะคะ เลยทำให้เขายังกลัวที่จะมีความรักอยู่นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะพลังงานนะคะในฝั่งของคุณกันค่ะชาวราศีสิงห์นะในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ โอเค The Magician นะคะความสัมพันธ์ของพวกคุณยังคงแบบ ไปๆกลับๆนะคะแต่ว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะมีอาการเขาเรียกว่าไงนะอาการเปิดอกเปิดใจคุยกันมากขึ้นนะคะไพ่ขึ้นเงียบทั้งคู่เลยบางทีเขาอาจจะมีสีหน้าท่าทางที่คุณก็ต้องไว้เชิงบ้างนะคะอาจจะไม่ได้แบไต๋เหมือนแต่ก่อนนะคะ คราวนี้กิฟมีความรู้สึกว่า ครึ่งเดือนแรกเนี่ยตุลาคมเนี่ยคุณพยายามที่จะบุกมากๆแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือเหมือน เขาอาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้มีการ action อะไรใดๆกับตัวคุณคุณเลยแบบ โอเคในเมื่อฉันพยายามแสดงออกให้คุณเห็นแล้วว่าฉันรู้สึกยังไงแต่คุณก็ยังเฉยอยู่ สิงห์คุณเป็นคนที่หยิ่ง ในตัวเองอยู่แล้วหยิ่งในศักดิ์ศรีอยู่แล้วในชาวราศี12ราศีนะคะสิงห์เป็นสิงโตนะ <laughs> คุณเนี่ยแหละที่จะนิ่งเงียบหายไปจากความสัมพันธ์ให้เขาได้ตามคุณบ้างนะคะเกรู้สึกว่ามันเป็นการเล่นเกมที่ดีนะทำให้เขารู้สึกด้วยนะว่าเขาต้องการคุณจริงๆหรือเปล่า คุณน่ะชอบเขาจริงๆ ไพ่ขึ้น1ถ้วยเดี๋ยวเขาก็จะมีโอกาสอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้เจอกับเขานะคะเดี๋ยวเราไปดูพลังงานในฝั่งของเขานะคะ The Devil นะคะ The Devil มาโหไม่อยากจะขายแต่ต้องขายนะ The Devil น่ารักมากนะคะเป็นกระเป๋าผ้า 14x16 นะคะ น้อง The Devil เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกหรือว่าดึงดูดคนเก่าๆพลังงานที่ตัดกันไม่ขาดด้วยนะใครที่ไม่อยากแบบสูญเสียอะไรไปสามารถมาบูชากระเป๋าผ้าลาย The Devil ได้นะจ๊ะอ่ะ The Devil ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะถ้าคนที่เกิดราศีมังกรใช้ด้วยก็จะเสริม เขาเรียกว่าเสริมดวงแบบโอ้ให้มากขึ้นนะคะให้พลังงานมันดีมากๆนะ The Devil นะคะต่อเลยค่ะ1ดาบนะ คุณหายไปเขาตามแน่นอนค่ะ The Chariot บางคู่บางท่านเดียวกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ 7เหรียญนะคะ เขาอยากให้คุณรอเขาค่ะ กิฟมีความรู้สึกแบบนั้นนะ สถานการณ์ทั้งสองฝั่งก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นสถานการณ์ต่างฝ่ายต่าง ยื้อต่างฝ่ายต่างทำตัว เข้าหากันยังแบบไม่ถูกต้องอะ ไม่ถูกต้องในที่นี้คือมันไม่ถูกจังหวะไหม ใช้คำว่าไม่ถูกจังหวะแล้วกัน คุณจะเข้าไปเขาก็ยังไม่พร้อม แต่พอคุณถอยไปเขากลับคิดถึงคุณอย่างสุดหัวใจอะ มันเลยกลายเป็นความผูกพันระยะสั้นๆที่เขารู้สึกว่าคุณก็ ทำให้เขาสนใจได้ ราศีสิงห์อย่าเพิ่งหยุดความพยายามนะ คุณต้องเล่นเกมกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้ให้เป็นนะคะ คอยรู้จักจังหวะถอยจังหวะเข้าดีๆนะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะขาดคุณไม่ได้เลยแหละ โอเคไหม เดี๋ยวเราไปต่อในเวของคนโสดนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่หาเงินเนาะ งานเยอะมากๆเลย เอาจริงๆนะ ถ้าดูจากไพ่ก็คือมีคนมากหน้าหลายตาหลากหลายอาชีพนะคะ เข้ามาจีบแล้วก็เข้ามาหว่านเสน่ห์คุณแบบ จริงๆจังๆเลยแหละ เข้ามาได้หลายทิศทางนะคะ หลายธาตุหลายราศีเช่นเดียวกันเนาะ จะมีการพูดคุยนะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อต่างๆ หรือไม่บางคู่บางท่าน หรือคนโสดบางคนนะคะ จะได้พบเจอกับการจู่โจมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแบบได้คอนแทคคุณมาแบบรวดเร็ว ทักคุณมาจีบแบบคุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วก็ <laughs> Wheel of Fortune ค่ะ คือโชคชะตานะ ชาวราศีสิงห์คุณหนีไม่ได้นะคะ ต่อให้ใจคุณยังไม่พร้อมในเรื่องของความรัก แต่คุณหนีคนคนนี้ไม่ได้ Strength ค่ะ ชาวราศีสิงห์คือไพ่พลังงานของคุณนะคะ Strength นะ คือตัวแทนของความเข้มแข็งและก็แข็งแกร่ง ตอนนี้กิฟรู้สึกว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรคนอื่น แต่ก็ยังจะมีใครสักคนหนึ่งพยายามเข้ามาหาคุณอยู่ดีนะคะ คราวนี้คุณก็พยายามที่จะเปิดใจมองเขาบ้างเนาะ จากที่แขวนตัวเองอยู่นานนะคะ ช่วงนี้คุณสวยขึ้นหรือเปล่า Empress นะคะ เหมือนคุณโหมงานหาเงินมาบำรุง <laughs> ดูแลตัวเองยังไงไม่รู้ เหมือนมีแนวโน้มที่จะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรมนะคะ ความงามเนี่ยผ่าเข็มลงเข็มแน่นอนเลยนะคะ Empress คู่ Emperor เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนที่โชคชะตาเหวี่ยงมาให้ ถามว่าหนีเขาพ้นไหม No ไม่พ้น เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี แต่ถามว่าเขาทำงานในหน่วยงานอะไร ไพ่ขึ้นนะคะ นักกายภาพค่ะ กระดูกหมอได้นะ ถ้าเป็นหมอกายภาพ แพทย์แผนไทยนะคะ Emperor เจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะ สว สส นะคะ สท คนที่ทำงานที่มีลูกน้องบริวารเดินตาม อะไรแบบนี้ได้ The Emperor นะ Emperor หมายถึงนักการเมืองได้ด้วยนะคะ คนที่ทำงานในหน่วยงานราชการ อบจ. อบต. ต่างๆ นานานะ อันนี้คือแบบคนที่ทำที่แบบเขาเรียกนะ เป็นข้าราชการนะ อันนี้ชัดมากๆนะคะ หรือไม่10ดาบหมายถึงคนเก่านะ คนเก่ายังคงวนเวียน8ดาบยังหลอนอยู่หรือเปล่า บล็อกไปแล้วก็ยังหาช่องทางติดต่อมาได้ แล้วถ้าคนเก่ากลับมาเป็นไง พูดจาไม่ดี พูดจาไม่น่ารักนะคะ คนเก่ากิฟอยากให้คุณตัดไปได้เลยเนาะ ไม่ต้องลังเลอะไรค่ะ กิฟรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์รักตัวเองมากขึ้น กิฟดีใจกับจุดนี้นะ เดือนนี้คุณจะได้เจอกับคนที่ดีมากๆ เข้าอกเข้าใจคุณ เป็นผู้ใหญ่คนคนนี้โตกว่าคุณนะคะ แล้วก็จะมีการติดต่อสื่อสารที่เข้ามาแบบรวดเร็ว ภาวนาขอให้คนคนนั้นเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ